ครับผมชื่อนครินทร์ พงษ์มหาชัยนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่เอ่อมราชภัฏสวนสุนันทานะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับผม
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ แต่ปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้ายขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่ฟังเธอเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉันแต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวันที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอเห็นมาก็จะมีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่ฟังเธอเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจไม่มีวันทำเธอเสียใจ